พี่เจมส์
พี่สมรู้ร่วมคิด
พี่สมรู้ร่วมคิด
บ้าไปแล้วเหรอ
เออเจมเป็นบ้าไปแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยส่งซิก
กูนึกว่ากูตายไปแล้ว ส่งซิ
ใครส่งซิกเมื่อกี้เสียงไมค์ใครศพอัดอยู่ไหนพี่
คือตอนแรกอะพี่อะหลอกไขกุญแจปลอมอยู่อะสักพักมีอัดขึ้นมาดูคนหนึ่งแล้วพออัดเดินลงไปแบบว่าคงไม่มีอะไรหรอกผมก็เดินตามไปพอไปเจออีกทีอัดหัวขาดลงมาเลี้ยวซ้ายใกล้ๆเลยตรงที่เติมน้ำมันด้านซ้ายอะ
ไอ้ศพพี่มีใครเห็นป่ะพี่
ศพน้องพี่อยู่ไหนอะ
แล้วพี่โมตี้มายังไงอะทำไมพี่โมตี้มาไวจากห้อง weapon
ขอฟัง
เดี๋ยว
โอเค
ก้าเมื่อกี้ไฟมันดับลงก้าเจอพี่เอาไป
ทำไมพี่มาไวจังวะ
ก้าตกก่อน คือพี่แยกกับก้าขวาบนแล้วไฟมันดับ
ผมอยู่ขวาบนคือผมส่องกล้องเสร็จปุ๊บแล้วผมก็รีบวิ่งหนีมาแล้วพี่โมตี้เหมือนแบบจากนั้นแล้วผมก็วิ่งมาไอ้เรียกชีพจรปุ๊บผมเห็นว่าศพแบบมีสองคนผมก็เลยออกซ้ายไปจะขึ้นไปทางซ้ายบนห้องไฟอาจจะมีศพอยู่ตรงนั้นแต่อยู่ดีก็เห็นพี่โมตี้
กล้าแล้วมาทำอะไรหายดับเลย กล้ากำลังเล่นเป็นดูพี่เลย
กล้าใจเย็นใจเย็น
แล้วศพอยู่ตรงห้องไฟจริง
ๆใช่คือผมมาเปิดกล้องผมเปิดกล้องเจอศพอยู่ตรงหน้ากล้องเลยเว้ยผมกำลังดูอยู่ว่า
พี่โมเต้ดิ
ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่ว่า
ไฟมันหายดับแล้วไงพี่
แต่ตอนเห็นกล้องอ่ะคือเห็นพี่เจมส์แค่คนเดียวในกล้องแต่คือผมกำลังจะเดินไปดูว่ามันมีใครที่เดินเข้ามาในห้องไฟไหม
งั้นเราพูดกันเองนะพี่โอเคนะ
ไม่รู้อ่ะ
อะไรวะ
อะไรกันแน่
ใครวะเนี่ยโอ้คนละหมัดคนละหมัดของจริง
พี่ผมไม่หมดผมทำไมเนี่ยพี่
กล้ากูว่าคืนนี้กล้าละเมอกูบอกเลย
มันคือหมัดมิตรภาพอันเนี้ย
กล้าละเมอแน่คืนนี้
ยังไงวะ งง
เขายังขำอยู่ กล้าตามพี่ทำไม
แป๊บนึงแทนนี่กูกดรหัสมอสจะเสร็จแล้วกูขอซัดหน้าทิ้งเลยป่ะ
เอ้ยไม่ผมเห็นสีชมพูตาย
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนรหัสมอสอ้าวเออวะ ก็ว่ากูกดอยู่กูว่าน้องพีตายนี่หว่า กูนึกว่ากูไม่เห็นน้องพีวะ
แทนนี่เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าเดี๋ยวเราเจอกัน
เดี๋ยวไม่คือผมเห็นคนตายผมเลยแบบ
ไม่แล้วกล้าตามพี่ทำไม
ผมตามพี่คืออะไรผมจะบอกว่าผมตาบอดจริงๆผมก็เลยวิ่งวนกวนตีนพี่ไงพี่กาย
อ๋ออันนี้คือ roleplay ตาบอดใช่ไหม
ใช่ roleplay ตาบอดแบบแกล้งตาบอดจะบ้าเหรอพี่ไม่ได้ตาบอดเอ้ยผมตาบอด เชื่อผมเถอะ
กูกดเอฟเฟกต์คุ้มมาก
คือศพน้องพี่อยู่นั้นเลยพี่เอกทำ quest กับน้องพี่เหรอ
พี่ไอ้น้องพีมันตายตั้งแต่รอบที่แล้ว อะไรวะ
แล้วเมื่อกี้ใครตายอ่ะรอบเมื่อกี้คือพี่เอฟ
กูนึกว่าน้องพีอยู่
พี่เอฟตายแล้วพี่ศพพี่เอฟอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ผมกด
พี่กำลังจะหา
อ้าวแล้วแทน
เดาว่า
พี่มาเต้แล้วพี่มายังไงวะ
พี่เอกบอกพี่เอก
พี่
พี่อยู่กับน้องพี
ถึงตอนนี้เลย
ผมพูดได้ว่ากล้าไม่น่าจะเป็นคนฆ่า
พี่มาเต้บอกผมที
แล้วพี่เต้อยู่ไหนเมื่อกี้ล่าสุด
เอาตรงๆไหมไอแมตช์แรกที่กล้าเล่าอ่ะมันคือไทม์ไลน์กูเลยไปที่
มัน
อ้าว
ไลน์ผมพี่
อ้าว
มันคือไทม์ไลน์พี่เลยๆคือกดพี่
จริง
เดี๋ยวมีคนหนึ่งเงียบมีคนหนึ่งเงียบ
อะไรนะ
มีคนหนึ่งเงียบแบบเงียบมากเหมือน
เงียบมากเลยนะ
พี่เงียบแบบพี่
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะบอกว่า
ไม่ใช่ เอาแพทไม่ใช่เหรอกูเกือบกดละ
ผมพี่เจมไปแล้วอ่ะ
โอเค
ไม่ใช่
ไม่ผมโหวตพี่เต้
แต่ผมสงสัยพี่เจมส์อ่ะ
เอาละ
เพราะว่าพี่เจมส์อยู่ใกล้ศพที่สุดแล้วตอนแรกศพอาร์ตอ่ะ
งงไปหมดเลย
double kill จบแล้วนี่หว่าใช่ไหม
เฮ้ย stick เลย stick เลยใช่ stick เลย อย่างนี้ stick เลย
double kill ก็จบแล้วเนี่ย ผมกดอย่างรัวผมบอกแค่เนี้ย
อะไรเนี่ย แล้วเราเป็นอะไรของเราวะไอ้กูงง
กล้าไม่สงสัยเหรอว่าพี่เอกรู้ศพกูได้ยังไง
ฮ่าฮ่านายเองก็เป็นฟักทองได้นะ
เฮ้ยโอ้
เอาเลยเหรอ
พี่เบิร์ด
ส่งซิกส่งซิก โอ้ยไม่เคยได้เป็นเลยวันเนี้ยใครมันจะฆ่ากันพี่เต้ฆ่าผมไหมผมอยากตายวะ
Nope
พี่ฆ่าผมไหมทำไมแทสพี่เต้ไม่ขึ้นวะใครมาจากข้างล่างเหรอ พี่เอสว่าไงล่ะ พี่เอสเป็น แล้วตรงนี้มันมาชุมนุมอะไรกันวะเยอะมากโคตรโคตร มีใครตายหรือเปล่า โอ้ my god ศพอยู่ไหน
ศพอยู่ในห้องเพชรอะที่แบบว่าเดินไปทาง
ฆ่าแล้ว report เองหรือเปล่า
มันน่าจะนัวแล้ว killer อยู่ในนั้นอ่ะ2คนแน่นอนละที่นัวกันอ่ะเมื่อกี้ตรงขวาล่ามีประมาณ5คนที่ผมเห็นมีพี่เอกพี่เอฟ
พี่โปเต้ด้วยพี่โปเต้อยู่
ไม่มันไฟดับนะพี่ผมไม่ได้เห็นขนาดนั้นแต่พี่เอกอ่ะเดินนำผมไปผมไม่คิดว่าพี่เอกจะเป็นคนฆ่า
เดินนำไปแล้วไปเจอเอฟตรงห้องชื้อตรงแอดมินแล้วพี่หลอนเอฟมากพี่เลยเดินกลับมา
พี่ผมไม่ได้อยู่ห้องชื้อผมอยู่ขวาบน
อยู่ไอห้องชื้อ
ตอนก่อน report ผมอยู่ขวาบน
ไม่แต่พี่เอฟเดินสวนกับผมไปเลยนะพี่เอฟเดินสวนตอนที่ผมออกมาซ้ายแปลว่าเขาก็มีโอกาสอยู่ขวาบนตามที่เขาบอกถูกแล้ว
ใช่ผมอยู่ขวาบน
แต่เอฟไม่เห็นพี่จริงเหรอที่แบบเดินมาด้วยกันอะ
ไม่เห็น เอาไกล
อ้าวทำไมเป็นพี่เอกอะ
เพราะพี่เต้มีโอกาสเป็นมากโคตรๆซึ่งตอนนี้ถ้าโดนฆ่า double kill จบเลยเอ๊ะเดี๋ยวพี่เต้โอ้เฮีย พี่เต้กดผิดเหรอ
ฮะกดอะไรพี่วะ
ไม่รู้เช็คปฏิกิริยา
คือพี่สงสัยกายกับพี่เอกเพราะว่าอันนี้ไม่นับพี่เอกเพราะพี่เอกปวดไปแล้วที่พี่สงสัยตอนนี้คือกายเพราะว่าพี่เห็นกายแต่กายบอกกายไม่เห็นพี่
ไฟมันดับตอนที่เดินสวนกันเยอะๆเลยอ่ะ
ไฟมันดับจริงคือ
แล้วคือพี่โมเต้เห็นพี่กายได้ไง
คือตามไทม์ไลน์อย่างนี้ท่านี่ฟังพี่ พี่ไปสแกนตัวครึ่งหลอดแล้วไอ้กายแม่งไม่มาดูพี่ก็เลยเดินลงไปข้างล่างพี่เห็นกายห้องชื้นพี่ก็เลยเดินตามไปไปอยู่ขวาล่างแล้วตรงนั้นน่ะอยู่กันเยอะมากพี่เห็นพี่เอกพี่เห็นพี่เอสเห็นคือเยอะมาก
แล้วไฟก็ดับ
เลยคือใช่แต่คือก่อนที่ไฟดับเราเห็นกายถูกต้องไหม
ถูกต้อง
กายไม่เห็นพี่
ไม่ก็ผมไม่แน่ใจไงก็ผมไม่ได้มองพี่ผมนับคนในห้องอยู่ไง ดูดิใครเป็นมาเนี่ย ไม่นะพี่เอฟ มายืนจ้องหลังกูแล้วโอ้ my god อันนี้ช่วยพี่ด้วยอันนี้ ช่วยกูด้วย อันนี้กูทำ quest ดูอันนี้
OMG
โอเคกูอยู่ท่ามกลางดงคนชั่ว
ไม่นะ
ไอ้แจ็คกับโรส
ไม่ได้เป็นไง
เมื่อกี้มันไม่มีใครฟังเลยว่าแอนนี่บอก quest จะเสร็จอยู่แล้วแล้วคือ quest มันเพิ่งหลอดขึ้นไป 30%
กูบอกแล้วว่ากูเดินมากับเอฟไม่บอกไม่เห็นกูเฉยเลย
จริงเหรอพี่ผมไม่เห็นพี่
ผมพยายามพูดแล้วว่าเพราะว่า คนที่สวน
ดีเอฟมาไง
คนที่สวนขวาไปอ่ะผมบอกแล้วว่าเป็นพี่เอฟตอนแรกแล้วคือมันไม่มีใครเชื่อเลยเพราะผมก็โหวตพี่เอฟแต่คือไม่เข้าใจทำไมไปโหวตพี่เอกกันได้ครับเนี่ย
เพราะว่ามันดูน่าสงสัยไง
อะไรวะ
เพราะว่าคนที่โหวตก็คือคนเนี่ยแหละไม่ใช่ผี
เข้าใจป่ะพี่เอก
คือแทนนี่
รู้แล้วใช่ไหมถ้าเราเป็น impostor เราต้องฆ่าใครก่อนพี่เอก
บอกเลยปากแรกโอ้ยแว่นแตก
เกมนี้พอพูดความจริงแล้วมันดูน่าสงสัยขึ้นมา
สีฟ้าสีฟ้าฆ่าพี่อ่ะ
พี่
แทนนี่
เป็นชื่อเลย
ปาดแปรดใช่ไหมพี่
เราให้ฟังตอนต้นเกมก่อนไฟดับนะ4คนมีผมมีเจมมีแทนนี่แล้วก็มีเบิร์ดอยู่ถูกไหม
โอเค
ใช่พี่ใช่
แล้วเราก็มาแก้ไฟกัน2คนเพราะงั้นก็มีเจมอยู่ใกล้เบิร์ดมากที่สุด
แต่ผมอยากรู้ว่าใครอยู่กับพี่เอกขวาบนเพราะว่า
พี่เอางี้ พี่ดูดาวเสร็จแล้วพี่ก็ไปสแกนตัวด้านขวา
พอพี่เอกเดินเข้าไปปุ๊บห้องขวาบนล็อกดาวน์หมดเลยปิดประตูเลยก็เลยเข้าตามไปไม่ได้
อันนี้คือบ่งบอกมาเลย
ไม่แต่คนเข้าไปเยอะมากเลยนะ
ใช่เดี๋ยวนะ
เข้าไป 3-4 คนเลยนะตอนนั้นแพทก็เห็นใช่ปะ
แต่ผมว่า ผมว่าพี่
อาจจะเป็น
ได้
ไม่ ผมกำลังคิดว่า killer อาจจะไปฆ่าตรงห้องขวาล่างหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสมมติว่ามุดท่อเร็วตอนต้นเกมอ่ะมันจะลงไปตรงห้องสมุดได้เลยแล้วเข้าชื้นไปรอได้เลยนะตรงห้องขวาล่าง
ใส่ความจากการ
ไม่แต่ว่าพี่เอกไม่ได้ฆ่าพี่เต้แน่นอนเพราะว่าพี่เต้ลงขวาละไม่ใช่ผมด้วยผมเดินไปมาผมไม่ได้ทำ quest ผมเช็คคนอยู่ skip แล้วกัน
พี่
ก็เองใกล้สุด
มีคนโหวตพี่เอกแบบงงๆอ่ะ
ร้ายกาจ
ไอห้องต้นไม้
ผมใช่เห็นแพทอยู่ขวาผมดูกล้องตั้งแต่แรกเลยแพทเห็นใช่ป่ะไฟแดงขึ้นตั้งแต่แรกเลย ปาดแปรดปาดแปรด
ทุกคน พี่เอสนัวทั้งเจมนัวทั้งเจมนี่ขึ้นมาตายสองขวาบนแล้วพี่เอส
ก็ดังแปรด
แต่ไปสงสัยคนอื่น
พี่เอสทำไมพี่สงสัย